สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้ก็ เอ่อเฮียจะพาไปชิงโชคนะครับกับ แอปพลิเคชันของ Lazada นะฮะตอนนี้ก็คือมีการชิงโชคของ เอ่อ Lazada นะฮะก็ให้ชิงโชคทุกวันนะครับ ก็ในแอปพลิเคชันนะฮะ ก็คือทำการสมัครนะครับ แล้วก็เล่นเกมเพื่อจะแลก coin เอาเหรียญ coin เนี่ยสามารถไปชิงโชคได้ วันหนึ่งก็ใช้ประมาณ สาม เหรียญหรือ สี่ เหรียญแต่ช่วงนี้คือใช้ สี่ เหรียญก็คือมีสินค้า สี่ อย่างให้ ให้ให้ชิงโชคทุกวันนะครับ ก็ติดตามชมในคลิปนะครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเฮียจะพาไปชิงโชคกับ Lazada นะครับ ก็ ขั้นแรกนะฮะเราก็เข้าไปที่ Lazada นะครับ แอปนี้นะฮะก็จะมีให้ชิงโชคทุกวันเลยนะครับ ก็เราก็มาลุ้นกันนะครับ ก็ เข้าไปที่ตอนแรกก็จะไปที่หน้าโฮมอย่างนี้นะครับ เราก็มาเข้ามาที่บัญชีเมนูด้านล่างนะครับ เมนูด้านล่าง บัญชีนะครับ ด้านขวามือสุดด้านล่างนะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะฮะเราเราเลื่อนลงมาสุดนะครับ เลื่อนลงมาที่สุด ก็คือมันจะเป็นลุ้นรับรางวัลฟรีนะครับ ที่ด้านล่างที่เขียนนะลุ้นรับรางวัลฟรีเมนูด้านล่างสุดเนี่ยนะครับ สีส้มๆเนี่ยนะฮะ ก็ เราก็ กดเข้าไปนะครับ ก็ จะมี เมนูขึ้นมานะครับ ของอันนี้ฟินคูณสามรับสามเดือนนะฮะรางวัลประจำวันนี่วันละสี่ สี่รางวัลนะฮะ มีโบนัสประจำสัปดาห์มูลค่า สามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท และรางวัลใหญ่ประจำเดือน หนึ่งแสน บาทนะฮะ ตอนนี้ต้องเดี๋ยวเฮียจะวันนี้จะพามาเล่นแค่รางวัลประจำวันนะครับ ก็ดีวันนี้นะฮะก็จะแจก iPhone Galaxy ยี่สิบเอ็ด นะฮะ Ultra นะฮะ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กนะฮะ Apple Mac นะครับ Air MacBook Air นะครับ หนึ่งจุดสิบสามจุดสาม นิ้วนะฮะ แล้วก็จะมี Apple AirPods นะครับ Apple AirPods Pro นะฮะ ราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวันนี้มีแต่ของแบบราคาแพงทั้งนั้นเลยอ่ะ เออ สามหมื่น สี่หมื่น อย่างเงี้ย เก้าพัน แล้วก็ Wallet เนี่ย คือราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ น่าเล่นมากนะครับ เดี๋ยวเฮียจะเล่นไปทีละอย่างให้ให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้เราต้องเสีย เอ่อ เสีย เสีย เอ่อ เอ่อ ใช้เงินนะฮะ หนึ่ง หนึ่งบาทในการ ในการลุ้นรางวัลนะครับ แล้วหนึ่งวันเราก็จะได้ลุ้นได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นต่อวันนะครับ เดี๋ยวเราแลกลอง ถ้าใครที่ไม่มี <coughs> เขาเรียกอะไรล่ะ ไม่มี ไม่มี ไม่ได้เติมสมัครแอป อ่า Lazada ไปแล้วนะครับ ลงทะเบียนไปเรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ได้เติมเงินเข้าไป ก็สามารถที่จะเอาเหรียญในเอาคอยของเราเนี่ย สามารถแลกเป็นเงินบาทได้นะครับ หนึ่งบาทก็สามารถเล่นได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้คือได้รับเงินหนึ่งบาทนะฮะ ใน Lazada Wallet นะครับ แล้วแต่ว่าไอ้เงินหนึ่งบาทนี้มันจะมีหมดอายุด้วยนะ หมายไม่ใช่หมายถึงแบบเราใช้คอยทุกวันแล้วเราก็เอ่อแล้วเราก็เอามาเล่นเนี่ย ก็คือเราต้องหาคอยทุกวันด้วยหาหาแบบเหรียญทุกวันนะครับ ถึงจะมาเล่นได้นะครับ เพราะว่าเหรียญมีหมดอายุเหมือนเงินมันมีมันมีมันมีอายุของมันอะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเป็นเงินที่เราเติมเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีไม่มีไม่มีวันหมดอายุนะฮะ เราสามารถที่จะ เอ่อเล่นได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ถูกรางวัลเขาก็จะเติมเงินกลับคืนมาให้เรานะครับ ก็สามารถเล่นได้วันหนึ่งก็สี่อย่างได้ได้เลยนะครับ ก็กดเข้าไปนะ โอเคปุ๊บ นะครับ อีกรอบนะฮะ ก็กด X ออกมานะครับ กลับไปหน้าหลักใหม่ กดลุ้นรางวัลนะฮะ แล้วก็เลื่อนเป็นคราวนี้เฮียจะเลือกเป็นซัมซุงนะครับ มือถือซัมซุง แล้วก็กดซื้อเลยนะครับ สีเหลืองตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดสั่งซื้อนะครับ ครับ ก็แค่นี้นะฮะ ก็ระบบก็จะเตือนมาว่าเราได้ร่วมรางวัล เอ้ย ร่วม ร่วมแบบร่วมสนุกไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมาดูคำสั่งซื้อของเราว่าเราซื้ออะไรไปบ้างอย่างนี้นะครับ ว่าเออ นี่ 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 อย่างนี้ นะครับ ก็วันนี้ก็คือจบการที่เอ่อ เราเล่นเอ่อ ชิงโชคนะครับ กับลุ้นลุ้นลุ้นรางวัลประจำวันนะครับ หรือถ้าใครอยากจะหาเหรียญก็หาเหรียญง่ายๆด้วยการกดเข้าไปที่เมนูเหรียญเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นก็ เราก็ไปเติมพวก <coughs> แรกนะฮะ แล้วก็ คราวนี้เราก็ไปเติมเหมือนเติมน้ำเติมเติมน้ำเติมปุ๋ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีเราก็มีแบบให้ลูกแมวเนี่ยได้เล่นเกเอ่อได้เล่นลูกบอลอย่างเงี้ยเราก็จะได้น้ำฟรีนะฮะ กดไปที่น้ำก็จะแบบสะสมอยู่ในน้ำให้เรานะครับ กดไปไปที่เอ่อ กรรไกรก็จะให้ลูกแมวของเราเนี่ย ตัดหญ้าอะไรประมาณนี้นะ กดไปที่ปุ๋ยก็จะมีการเพิ่มปุ๋ยเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเราทำสูงสุดได้ทั้งหมดเนี่ยได้ประมาณหกเหรียญคอยต่อวันนะครับ แต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่เราสะสมไว้ด้วยว่าเราลดพอไหมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ยิ่งให้แบบแมวเนี่ยทำกิจกรรมเยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้น้ำเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เราเติมสูงสุดได้หก หกคอยนะฮะประมาณหกคอยนี่เฮียเติมประจำเนี่ยเติมน้ำไปเรื่อยๆนะฮะเติมปุ๊บก็จะแบบสตรอเบอรี่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ จำนวนสตรอเบอรี่เนี่ยก็จะแลกเป็นเหรียญได้นะครับ อ่านี่คือพอกดกิจกรรมประมาณได้ประมาณหกครั้งเนี่ยฮะมันก็จะหมดละนะครับ ก็สามารถรับน้ำเต็มที่ต่อวันได้ประมาณเท่านี้นะครับ แต่เรายังสามารถที่จะลดน้ำสตรอเบอรี่ไปได้เรื่อยๆนะครับ ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็จะเป็นประมาณ หก เหรียญต่อวัน ก็จะไม่สามารถ สามารถลดได้อีกนะฮะ เดี๋ยวท่านกดกดเข้าไปลดน้ำอีกปุ๊บไม่ได้แล้วนะครับ ตรงที่เป็นเป็นรูปเหมือนฟอกกี้เนี่ยฮะ เป็นการลดน้ำก็เราจะต้องรอ สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ในการแลกเหรียญนะครับ <coughs> ก็ถ้าใครแบบขยันก็มาดูบ่อยๆนะฮะ สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็เราก็มากดแลกแล้วก็ แล้วก็ รดน้ำอีกก็จะได้อีกนะครับ ครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามจนจบนะครับ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเฮียหา ของฟรีกิจกรรมแลกชุงชิงโชคแลกรางวัลกันอีกนะครับ
ครับ ก็ สุดท้ายแล้วก็อยากจะฝากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับ สวัสดีครับ